ปลอกนอกมันจะอยู่กับตุ๊กตาคานหน้าครับเนี่ย หน้าตาตุ๊กตามันก็เป็นแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในรูนี้นะครับ ตอนนี้มันขาดไปแล้ว และมันก็ กินรูนี้เป็นรูปไข่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่พอกนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ถ้าพอกแล้ว บางทีศูนย์กลางมันไม่ได้นะครับ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพูดง่ายๆ ถ้าศูนย์กลางไม่ได้นะครับ มันก็จะมากินนะครับ มันจะมากิน เผาเดือยหมูนะครับนี่อันนี้เรียกว่าเผาเดือยหมูนะครับ มันจะมากินนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มกินแล้วนะครับ แต่ ฟันมันยังเหลือเยอะอยู่นะครับเนี่ยครับ ฟันยังเหลือเยอะอยู่ แต่มันจะมาสึกอยู่ที่ปลอก ตัวนี้ก่อนนะครับ ปลอกยอยต่อนะครับ